ด่วนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังทำของฟรีอยู่พี่แป้งแนะนำว่าให้หยุดทำตอนนี้ก่อนนะคะเพราะมีน้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่แป้งว่าไปรับของฟรีมานะคะแต่ไม่สามารถกดรับของได้นะคะมันขึ้น error หรือว่าบัญชีของเราไม่ถูกเรียกเงินนะคะน้องๆซึ่งตอนนี้ต้องหยุดก่อนนะคะหลังจากที่พี่แป้งนะคะได้อ่านคอมเมนต์ของน้องๆแล้วพี่แป้งก็ไม่ได้อยู่เฉยนะคะรีบทำคลิปออกมาชี้แจงกับน้องๆแล้วก็ไปสืบดูนะคะน้องๆว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่สามารถกดรับของฟรีได้วะซึ่งจริงๆแล้วพี่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันว่าการที่รับของฟรีไม่ได้เนี่ยเกิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะน้องๆซึ่งในทวิตเตอร์ตอนนี้นะคะได้มีคนออกมาชี้แจงแล้วค่ะว่ายังไม่สามารถรับหรือเคลมของนะคะไม่ว่าจะเป็นไอเทมอะไรก็แล้วแต่นะคะใน Roblox ได้ตอนนี้ซึ่งจริงๆมันเกิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะน้องๆในบาง map จริงๆพี่แป้งจะสอนน้องๆรับแล้วนะคะแต่ไม่สามารถกดรับเคลมของได้นะคะพี่ก็เลยไม่สอนซึ่งก็เลยคิดว่าตอนนี้นะคะ Roblox เนี่ยอาจจะมีการ bug หรือการแก้ไขอะไรบางอย่างอยู่นะคะซึ่งมันเป็นเป็นหายหายแบบนี้มา สองสาม วันแล้วด้วยตอนนี้นะคะมันยังรับไม่ได้หากมันรับได้แล้วพี่แป้งจะมาชี้แจงนะคะในโพสต์ชุมชนของ YouTube พี่แป้งน้องๆก็สามารถรับของได้เลยค่ะส่วนใครที่ทำแบบเบสบอลไปแล้วนะคะรอให้มันหายก่อนแล้วค่อยกดรับของนะคะ